เอยโยสวัสดีทุกคน ทุกคนยังสบายดีอยู่กันปะ ส่วนผมก็ยังสบายดีอยู่ <coughs> โอเคนะครับก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์การเข้าค่ายลูกเสือต่อนะครับผม จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่อยู่ดีๆเนี่ย ก็ดังเฉยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับผม เออแล้วมันดังได้ไงวะ ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์นะ กดสิมึงจะรอใครตาเลบินล่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ผมยังโชคดีนะที่ยังได้อยู่กองเดิมอะ่ะ พอจัดแถวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีพี่ทหารเนี่ยประจำการในแต่ละกองนะ หรือเรียกง่ายๆว่าพี่เลี้ยง ซึ่งพี่ทหารที่จะมาคุมกองพวกผมนะครับเขาชื่อว่าพี่กล้วย พี่แกเนี่ยจะออกแนวเดฟเดฟนะทรงเหมือนแบบวัยรุ่นอะประมาณนั้น แล้วประเด็นเนี่ยเขาชื่อเหมือนเพื่อนผมเลย ก็คือไอ้กล้วย แล้วมีใครไม่รู้ครับอยู่ดีๆปากโป้งว่าพี่ทหารครับมีเพื่อนผมชื่อเหมือนพี่เลยอะพอพี่ทหารกองผมรับทราบเนี่ยเขาก็ตะโกนเลยนะครับว่า
เฮ้ย ใครชื่อกล้วยวะ
แน่นอนเพื่อนผมที่อยู่ข้างหน้าสุดก็ลุกขึ้นเลยครับ และพี่ทหารก็ถามว่า
มึงชื่อกล้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เอ้า ไอเสือกชื่อเหมือนกู เดี๋ยวมึงโดนกูเล่นแน่ เขาหาที่ชื่อเหมือนกู
แล้วก็ทั้งกองเนี่ยก็ขำกันนะ เหมือนเป็นแบบโมเมนต์ตลกตลกอะ่ะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าทหารเนี่ยมันตลกหรือเปล่านะเพราะว่าแม่งทำหน้าตึงกันชิบหาย ในช่วงนี้นะครับก็ทุกคนเนี่ยจะทำการเปิดพิธีกรรมนะผมโดยที่ต้องนั่งท่าที่ค่อนข้างจะปวดขาชิบหายท่าไอเคียเนี่ยกูไม่รู้ว่าเรียกว่าท่าอะไรนะกูโคตรเกลียดเลยไอ้สัสพอทำพิธีเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้นำสัมภาระเนี่ยไปเก็บที่หอพักตอนแรกผมก็ลุ้นอยู่นะครับว่าพวกเราเนี่ยจะได้นอนที่ไหนกางเต็นท์หรือเปล่าหรือจะอะไรประมาณเนี้ยสรุปก็คืออันนี้แหละแต่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะโดยที่พวกผมนะครับต้องเอาสัมภาระเนี่ยไปเก็บที่พักตรงนี้นะครับซึ่งพวกผมเนี่ยต้องไปหลังนี้นะเออส่วนผู้หญิงนะครับจะไปหลังนี้นะอ่าผู้หญิงไปหลังนี้ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นที่ประชุมนะถ้าเป็นค่ายลูกเสือปกติเนี่ยก็คือจะเป็นโดมอะไรประมาณนี้แต่นี่มันคือค่ายทหารนะครับอืมเขาจะนัดรวมตรงนี้ส่วนหลังนี้นะครับก็คือจะเป็นโรงอาหารนะครับผมก็จะเป็นที่แดกข้าวของพวกทหารนะฮะซึ่งพวกเราเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเราจะไปซื้อของที่นี่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนยังจำตอนนี้ได้ไหมที่ผมบอกว่าไม่ได้เอาหมอนกับผ้าห่มมา แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่เอาไปนะอย่างเช่นหมอนผ้าห่มเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็มีให้มันไม่จำเป็นต้องเอาไปหรอก ใช่ครับ ตอนที่จะไปเก็บสัมภาระเนี่ย พอเข้าห้องไปปุ๊บ โอ้โห โล่งเลย ไม่มีแค่เสื่อปูรองแค่นั้นอะ และสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย แม่งเป็นกันหมดเลยครับผมเห็นแต่ละคนเนี่ยแม่งถามกันเลยนะว่า เฮ้ยเพื่อนมึงได้เอาหมอนผ้าห่มมาปะเฮ้ยมึงอะมึงได้เอาผ้าห่มมาปะเฮียกูไม่ได้เอามาเพื่อนไอ้เฮียเอ้ยกูไม่ได้เอาผ้าห่มมาไอ้แสดไอ้เฮียบิ๊กมึงได้เอามาปะ ไม่ได้เอามาชิบหายแล้ว
เอารีบไปรวมตัวเร็วๆ ตอนนี้มันสายแล้วเร็วๆ
เอาละฮะทุกคนเสียงเมื่อกี้ก็คือ เสียงนกหวีดมรณะ เวลามีเสียงนกหวีดเมื่อไหร่ แม่งต้องมีเหตุการณ์สำคัญอย่างแน่นอนตัวอย่างเช่น นาย เอ ได้ทำการเข้าสกัดบอลนาย บี อย่างรุนแรงจนกรรมการเป่านกหวีดให้ใบแดงเฮ้ยเดี๋ยว มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย พอไปรวมตัวที่หอประชุมนะครับก็จะมีผู้พันมาอธิบายเรื่องต่างๆนานาในค่ายนะครับในระหว่างที่เขาอธิบายเนี่ยผมเหลือบไปเห็นคนหนึ่งครับดูเหมือนเขาเนี่ยจะเป็นผู้อาวุโสที่สุดในนี้เลยนะผมขอเรียกเขาว่า จอมพลละกัน เรื่องที่เขากำลังอธิบายนะครับอย่างแรกเลยก็คือพี่ทหารผู้พันเนี่ยเขาจะแนะนำตัวพี่ทหารแต่ละคนนะว่าชื่ออะไรบ้างอะไรยังไงประมาณนั้น และอย่างที่สองนะครับอันนี้ค่อนข้างจะจึ้งเลย เขาบอกว่าร้านค้าทุกร้านภายในค่ายเนี่ย ห้ามซื้อเด็ดขาด ถ้าใครไม่เชื่อฟังหรือฝ่าฝืนเนี่ยจะไม่ผ่านกิจกรรมลูกเสือเขาขู่แบบนี้เลยผู้พันเนี่ย จากนั้นเนี่ยผู้ผมเนี่ยก็งงเลยว่าเอ้า แล้วเงินที่กูเอามา จะซื้อเหี้ยอะไรแดกอ่ะ เขาก็บอกว่า
เออ เดี๋ยวทางพวกเราเนี่ยจะขายให้เองนะ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวเงินพวกคุณเนี่ยก็ได้ใช้อย่างแน่นอน
ก็ตามนั้นแหละครับ หลังจากนี้นะครับเขาจะเกริ่นกิจกรรมที่เราจะทำวันแรกนะครับนั่นก็คือ เดินทางไกล ก็ถือว่าแปลกนะปกติเนี่ยวันแรกเนี่ยก็จะทำกิจกรรมแบบ เออแนะนำชื่ออะไรประมาณเนี้ยน้องชื่ออะไรทำอะไรอวัยวะทุยไม่ใช่ ด้วยความปลอดภัยนะครับเขาจะถามทุกคนนะครับว่าใครมีโรคประจำตัวบ้างถ้าใครมีให้ยกมือขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีเพื่อนผมอยู่สองคนครับที่มีโรคประจำตัวนะก็คือไอไอกับไอเบือกเขาก็ถามนะครับว่าเออพวกมึงเนี่ยไหวหรือเปล่าเพราะว่าเดินทางไกลเนี่ยมันนานนะ พวกมันก็ตอบว่า ไหวครับ พอผู้พันพูดเสร็จนะครับก็ท่านจอมพลเนี่ยก็จะพูดต่อนะพูดเรื่องเกี่ยวกับเออตัวเขาเองอะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ก็อย่าสนใจเลย ไม่โคตรน่าเบื่อ หลังจากพูดจบนะครับก็ได้เวลากินข้าว ข้าวมื้อแรกนะครับที่ผมจำได้นะจะเป็นอาหารถาดที่จะมีไก่ทอดต้มจืดและก็ข้าว ตามธรรมเนียมครับเวลาก่อนกินข้าวเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ต้องขัดฉากก่อน ในระหว่างที่กำลังขัดฉากเนี่ยอยู่ดีๆก็มีครูฝึกท่านหนึ่งครับ เขาสั่งให้หยุด แล้วเขาก็พูดว่าเออที่นี่เขาไม่ทำการแบบนี้หรอกนะทุกคนผมขอให้หยุดเลยละกันผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคน ป้อนข้าวให้กัน ใช่ครับพวกผมเนี่ยต้องป้อนข้าวให้กันเองกูไม่รู้จะทำเพื่อ
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
พอกินข้าวไปสองสามคำนะครับก็มีเรื่องอีกแล้ว ทุกคนครับ ทุกคนเห็นน่องไก่นั่นไหมผมอยากให้ทุกคนกินเสร็จแล้วเก็บกระดูกมันเอาไว้จนถึงวันสุดท้าย วันสุดท้ายผมจะให้พวกพี่ทหารมาตรวจดูถ้าใครไม่มีกระดูกไก่จะไม่ผ่านกิจกรรมลูกเสือ ใช่ครับเขาพูดประมาณนี้เลย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่าทำไมต้องตั้งกฎตั้งนี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ นี่กูมาเข้าค่ายลูกเสือหรือกูมาเป็นทหารวะเนี่ย พอกินข้าวเสร็จแล้วนะครับมันก็ถึงเวลา เดินทางไกล โดยที่พวกผมนะครับจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดลำลองก่อนนะโดยที่พี่กล้วยเนี่ยจะให้เวลาเราทั้งหมดเนี่ย สองถึงสาม นาที ถ้าหากยังมากันไม่ครบนะครับ ก็เตรียมตัวโดนลงโทษได้เลย บอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ย รออะไรล่ะครับ สับเกียร์หมาเลยสิ
Run.
มึงจะเตะกูหาพ่อมึงเหรอ พอแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมรีบมาตั้งแถวทันทีเลยนะซึ่งผมยังไม่ได้ใส่เสื้อกองทัพบกนะครับเพราะว่า กูกลัวโดนทหารเล่นไม่มีอะไรหรอก ในระหว่างที่กำลังเข้าแถวเนี่ยมันจะมีคนบางกลุ่มครับที่แม่งไม่รู้ร้อนรู้หนาว เลยผมขอเรียกพวกมันว่า อีโก้แล้วกัน คือแบบ มันจำกัดเวลาไง คือทุกคนเนี่ยเขาไม่อยากโดนทำโทษกันแต่ไอคนพวกเนี้ยมึงช้าเหี้ยอะไรกันวะ ขนาดเป่าหมดเวลาแล้วอ่ะยังมากันไม่ครบเลย <sighs> พอมากันครบแล้วนะครับก็เตรียมกอดคอกันจากนั้นก็พูดว่าสิบครั้งปฏิบัติแล้วก็ลุกนั่งครับ เอื้อขากู การเดินทางไกลในค่ายทหารเนี่ยผมจะพูดแบบรวดเร็วเลยละกัน ในแต่ละฐานนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับทักษะทหารต่างๆนะครับจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับลูกเสือเลยอย่างเช่นผูกเงื่อนหรือเดินไม้พองอะไรพวกเนี้ย ถ้าถามว่าสนุกไหมก็โคตรสนุกเลยครับ ที่ได้ตากแดดร้อนๆเดินไกลๆแล้วก็โดนลงโทษแบบหนักๆไม่ว่าจะลุกนั่งหมอบเป็นสิบกว่าครั้ง ซึ่งกูประชดนะ <laughs> ส่วนการลงโทษเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะโดนจากเดินไม่เป็นแถวนะครับและคุยกันเยอะ โดยเฉพาะไอ้พวกแก๊งมึนๆเลยแม่งจะคุยเรื่องรถเยอะชิบหายคุยประมาณว่าเอ้ยรถกูแรงกว่าเว้ย กูต่อให้มึงสองเสาเลยเฮียรถกูตามมึงทันแน่นอนไอ้เวนไอ้สัสกูแรงกับพวกมึงเยอะมึงรู้จักป่าวเวฟร้อยสิบท่อดังล้อทองโชคเท่ๆไอ้เวนอะไรประมาณนี้ครับผมขอเสริมนิดนึงนะไอ้แก๊งมึนบางคนเนี่ยมันก็ดีนะครับมันไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ แต่บางคนเนี่ยแม่งก็ส้นตีนชิบหายเลย ส่วนใหญ่จะส้นตีนอะ ทุกคนฟังช็อตนี้ดีๆนะครับ มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะทรมานมาก คือตอนนี้เนี่ยพวกผมอยู่ฐานสุดท้ายกันแล้วนะครับ มันจะเป็นฐานเกี่ยวกับศาลพระภูมินะครับซึ่งครูฝึกที่คุมฐานนั้นเนี่ยเขาจะให้พวกเราสวดมนต์อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะ ในระหว่างที่พวกเรากำลังสวดมนต์เสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าเออพวกคุณสวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมเพราะงั้นพวกคุณต้องทำความเคารพด้วยเพราะฉะนั้นกอดคอสิบครั้งปฏิบัติ พวกผมก็ฮากันเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย หลังจากเดินทางไกลนะก็บอกเลยว่าพวกผมเนี่ยสะบักสะบอมมากแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวปวดขาปวดแม่งทั้งตัวอืมบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยอยากอาบน้ำมากเลยครับแต่พวกพี่ทหารเนี่ยเขายังไม่ให้อาบน้ำนะเพราะแม่งเดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะ กิจกรรมที่จะทำต่อไปนะครับก็คือ ทำอาหารกันเอง ซึ่งผมสารภาพตรงๆเลยว่า ผมทำอาหารอะไรไม่เป็นเลยก็ ยกหน้าที่นี้ให้เพื่อนละกัน ส่วนผมเนี่ยก็จะ หาฟืนให้เพื่อนนะ ในระหว่างที่กำลังทำอาหารเนี่ยก็จะมีพี่ทหารเอาของมาขายนะครับสิ่งที่เอามาขายเนี่ยก็คือ เป๊ปซี่ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาขนมมาขายด้วย เอออย่างน้อยก็ได้ใช้ตังค์วะเป๊ปซี่ที่ขายเนี่ยมันไม่ได้ขายเป็นขวดนะครับเขาขายเป็นแก้วแล้วมันเป็นแก้วเล็กอะ แก้วละสิบห้าบาทแม่งโคตรแพงเลยไอ้เหี้ยพอทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับพี่ทหารเนี่ยเขาจะเรียกรวมตัวกลางสนามนะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เกือบจะหกโมงเย็นแล้วบอกเลยว่าพวกผมเนี่ยอยากอาบน้ำอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยแม่งตัวโคตรเหม็นเลย แล้วสิ่งที่พี่ทหารเขาพูดครับแม่งโคตรจึ้งเลย เขาบอกว่าวันนี้ทุกคนห้ามอาบน้ำ เขาก็บอกว่า เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งวันนี้พวกมึงห้ามอาบน้ำนะถ้าหากใครอาบน้ำเนี่ย มึงเจอดีแน่ ซึ่งพวกผมแม่งก็โวยวายกันเลยนะครับว่าโอ้ยพี่ผมขออาบน้ำก่อนได้ไหมพี่แน่นอนครับต่อปากต่อเถียงต่อพี่ทหารโดนสั่งหมอบเลยไอ้เหี้ย และสนามเนี่ยมันเป็นพื้นหญ้าฟางโอ้โหโคตรคัน แล้วก็เอาไว้ อี พี หน้าละกันนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ผมเหนื่อยมากถ้าอยากให้ทำอีกก็กดไลค์ซะ เออแค่นั้นแหละ โอเคครับบ๊ายบาย